สวัสดีครับชื่อเดบเราครับตัวกับดูเกม ARBS กันแล้วนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่น กูอยากรู้แม่งใครสร้างว่านั่นก็คือรถไฟฟ้านะครับนะโอ้โห คนสร้างมึงคิดได้ไงวะเนี่ยมึงโคตร genius เลยนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ารถไฟฟ้าไอ้ตัวนี้นะครับมันมีตั้งแต่นานแล้วนะครับแต่ผมไม่เคยโหลดเวิร์กช็อปตัวนี้มาเลยนะครับนะคนสร้างแม่งโคตร genius เลยนะครับนะซึ่งมันก็จะเป็นรถไฟฟ้าไหลไปตามรางนะครับซึ่งผมก็จะเอาตัวละครหนึ่งนะครับนะมาให้รถไฟฟ้ามันชนนะครับนะซึ่งมันเร็วมากนะครับนะอ่ะเอาละเดี๋ยวผมว่าเราไปดูดีกว่านะครับว่ารถไฟตัวนี้มันจะตลกและฮาแค่ไหนไปดูกัน มาเอาละผู้โดยสารคนแรกของเราก็คือพี่โตนะครับพี่โตบอกอาสีมาสอมาต้นตาเฮ้ย มันมาแล้วอุ้ยติดอุ้ยรถไฟติดโอ้โห <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อมันใช้เทอร์โบอ๋อมันใช้เทอร์โบเร่งมันเร็วๆนะครับท่านผู้ชม เอาใหม่นะครับท่านผู้ชมตะกี้นะครับนะเราจะเห็นนะครับว่ามันมาจากไอพ่นนะครับนะดูดิดูดิดูดิโอ้โหคนคิดมึงคิดได้ไงดูดูดิดูดิเอาติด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 นะครับนะมีติดบ้างมีติดบ้างแต่ตอนนี้โอ้โหมันเร็วกว่ากล้องผมอีกนะเนี่ยมันเร็วกว่ากล้องผมอีกนะเนี่ยนะครับนะตอนนี้พุ่งมาแล้ว พี่โตเป็นไงนะครับนะพี่โตบอกโอ้รถไฟขึ้นได้แล้วโอ้โห โอ้ขอขึ้นรถไฟคันนี้หน่อยสิครับเปิดประตูให้ผมหน่อยครับคุณตำรวจโอ้เปิดประตูให้กูกูจะเข้าไปไม่แหกประตูแหกประตูเข้าไปนะครับนะอันนี้กูพากโคตรมั่วเลย เอาละผมว่าผมต้องตั้งใกล้ๆว่ะนะผมว่านะนี่ลองตั้งใกล้ๆตรงนี้เลยนะครับดูซิมันจะหยุดได้หรือเปล่านะครับนะหลุดรถไฟนรกนะครับนะคอนเทนต์นี้โอ้ โหหยุดไม่อยู่นะครับ รถไฟนรกมาแล้วพวกเรา หยุดไม่อยู่แล้วพวกเรามันก็ไปชนไอ้ด้านหลังด้วยนะครับนะเรียบร้อยนะครับ หยุดไม่อยู่จริงๆว่ะนะครับรถคันนี้ ต่อมาต้องใช้ไวบนนะครับไวบนมีปีกแต่ไวบนไม่บินโอ้โหโดนชนไปแล้วไวบนบอกโอ้โหบินไม่ทัน แม่งปลิวเลย แล้วแม่งชนไปโคตรไกลนะครับแต่ไวบนมีปีกนะครับว่าไวบนสามารถบินกลับมาสู้ได้นะครับเอา รถไฟช็อครถไฟช็อคท่านผู้ชมรถไฟช็อคนะครับ เอายังไงไวบนบอกโอ้แม่งมาขาดชนข้านะครับนะ เอาละครับต่อมาลองพี่เคยักษ์นะครับพี่เคยักษ์บอกโอ้ข้าจะไม่ไปไหน ไม่มีอะไรสามารถหยุดข้าได้นี่ข้าจะวิ่งไปสู้กับมันเลยมาสิมาเลยมาเลยยอมโอ้โห ไม่อยู่เว้ยเฮ้ยช่วยด้วย พี่จระเข้ยักษ์กู งั้นเอาใช้ท่านเอาบัวอานะครับมางูยักษ์นะครับนี่ขยายตัวมันเพิ่มเลยให้มันอยู่อย่างนี้เลยเอาดูซิจะได้หรือเปล่าเอา นี่คือรถไฟความเร็วสูงนะโอ้โหชนแรงนะครับนะงูก็เอาไม่อยู่เว้ยเฮ้ยงูบอกแกูจะต้านกูจะต้านเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว งัดไม่ไททันโอโบอานะครับตาติดไว้นะครับเฮ้ยไปแล้วไปแล้วหลุดไปแล้วไอ้สองตัวที่สองมึงช่วยดันหน่อยดิโอ้กูช่วยแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยมันแรงอยู่นะครับนะ เรามาเพิ่มความเร็วรถไฟฟ้าดูไหมนะครับเพิ่มไอพ่นผมว่าเราเพิ่มไอพ่นไฟฟ้าได้นะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับนะตามรูปแบบของมันนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองติดให้มันเวอร์วังกว่านี้ดูนะครับนะ เอาแบบให้แรงกว่านี้ลองดูดิเป็นไง เฮ้ย เฮ้ยเร็วกว่าเดิมเว้ยเอาดิหยุดได้ปะล่ะ เอาล่ะต่อมาผมจะเอาคิงคองยักษ์นะครับมาขวางเส้นทางไว้นะครับนี่ ข้าคือทอเฮ้ยไม่ใช่ข้าคือกอริลลาบุตรแห่งคอยมาเลยโอ้โหโดนชนโอ้โห ไม่ หยุดไม่อยู่นะครับนะรถไฟมันแรงว่ะรถไฟนรกนะครับนะ ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ หรือแม้แต่กระทั่งฝูง T-rex นะครับอ๋อฝูง T-rex บอกพวกเราคือฝูง T-rex เราจะมาหยุดมันกัน หยุดไม่อยู่แล้วโดนชนปลิวหมดเลยไม่ โอ้โหมันขับแรงว่ะมันขับแรงนรกเลยว่ะไอ้เครื่องเทอร์โบ3ตัวนี้นะอ๋อฉันจะสู้จนตัวตายไม่ ไปเลย ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ T-rex ก็เอาไปอยู่แล้วว่ะเอาอะไรดีนะครับนะกันมันไว้ช้างไหมเพราะช้างหนัก ก็ถ้าเท่า T-rex เหรอวะเอาละงั้นเป็นพวกนักรบโอ้โหตัวแม่งโคตรเล็กเลยเปรียบเทียบกับรางนี่ตัวเล็กมากนะครับนะอ่ะเอาเลยลองดูหน่อยนะครับนะพวกสปาร์ตันอาจจะหยุดมันอยู่ก็ได้นี่พวกเรามีพลมาเว้ยพวกเราจะพุ่งชนมันเลยเพราะพวกเราคือคนธรรมดานะครับที่วิ่งผ่านรถไฟแม่งใช้สมองส่วนไหนคิดนะครับนะแล้วก็คนป่านะครับอ่ะไปพวกเราคือนักรบยุคสมัยก่อนโชว์ให้เด็กมันดูว่ารุ่นสมัยใหม่ก็ไม่ได้เก่งกว่าสมัยก่อนหรอกเว้ยไปเอาไม่ไปล่ะมันมาแล้วนะเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไปโอ้โหไม่รอด โอ้ย อะไรวะนะเอ้า ก็แตกล่ะ มันหยุดได้ว่ะ ไอ้ม้านักรบมันหยุดได้ว่ะท่านผู้ชม มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย เอาล่ะครับต่อมารองเผ่าอินเฟอร์นอลนะครับเผ่าปีศาจนำด้วยกองทัพสเกิร์ตบอกเฮ้ยอะไรวะแม่กูยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเฮ้ยโอ้โหชนกูปิวเลยโอ้โหไม่ฉันจะตกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยทีมกูจะเกาะมึงอยู่นะไม่เกาะแล้วโอ้ยตายมันตายอะไรวะมันโดนอะไรอ่ะผมงง 2-3 รอบแล้วเนี่ยนะครับนะผมว่านะ ไอ้พวกนี้มันหยุดง่ายแล้วว่ะนะครับนะผมว่าผมต้องเพิ่มอะไรให้มันละ มาดิเดี๋ยวมันได้รู้ว่าไผเป็นไผนะครับนะเอาออกก่อนนี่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 ปุ้ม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 นี่เอาดิกูเสริม2เท่าอ่ะดูซิมึงจะแรงแค่ไหนไหนดูดิโอ้พวกนี้จะหยุดได้หรือเปล่านี่ผมกด slow อยู่นะครับนะฟิวไม่เคยกด slow แล้วเฮ้ยชนปิวเลยนะครับนะเอาเลยเว้ยตอนนี้ติดอะไรอยู่นะครับนะรู้สึกว่า เป็นไงนะครับมันติดนะครับนะติดหัว ติดตัว Hellhound นะครับหมานรกโอ้โหเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยพวกเราหยุดมันให้ได้อย่าให้มันเคลื่อนที่ไปนะครับไอ้นี่เสียสละมากเลยนะครับนะยอมให้ รถไฟฟ้านะครับเหยียบหัวนะครับนะโอ้ฉันจะต้านเอาไว้โอ้ฉันจะเป็นคนเสียสละของทีมเองนะครับนะซึ่งรถไฟตัวนี้มันก็ ไม่ไปไหนสักทีว่ะนะครับนะสงสัยเกมนี้น่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมว่ามันจะมากเกินไปแล้วมันต้องเจอนี่ไอ้พวกบ้านี่ขวางทางรถไฟนักใช่ไหมนี่มึงเจอ missile แม่งเลย มึงขวางรถทางมากใช่ไหมขวางมากใช่ไหมเอาเลยมี missile เว้ย มาแล้วนะครับนะนี่คือรถไฟฟ้าที่มีอาวุธติดด้วยโอ้โหยิงแรงยิงแรงมึงขวางทางดิมึงขวางทางกูยิงนะครับนะโอ้โห ตุ่ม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 พวกเราหยุดมันไม่อยู่ สเกิร์ตกูปิวเลยเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้ เจ้า ข้าคือหัวหน้าอินเฟอร์โนเตรียมตัวตายซะโอ้โหนะครับดูมันยิงดูมันยิงอ๋อมันยิงใส่รำยิงโอ้โหสเกิร์ตบอกไม่ โอ้โหข่าวนี้หยุดไม่อยู่ว่ะนะครับนะถึงเส้นชัยแล้วนะครับนะ ที่จริงผมติด missile ให้มันผิดนะผมต้องติดให้มันด้านหน้ากว่านี้หน่อยนะครับมันถึงจะได้โดนเต็มๆนะครับนี่อะไรแบบนี้นะครับนี่เป็นเครื่องยิง missile แล้วมาดูต่อนะครับว่าใครจะสามารถหยุดมันได้คุณคิดว่าเราทอสามารถหยุดมันได้ไหม คุณคิดว่าไหมแบบว่ามันโอเคมันอาจจะไม่ได้อึดมันอาจจะไม่ได้ทำให้หยุดหรอกแต่หมายถึงว่ามันอาจจะโยนค้อนแล้วไปโดนตัวรถไฟแตกก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะนี่เอาพวกกอริลลามาขวางดูดินะครับตัวเล็กๆตัวน้อยๆนี่นะครับมีสิทธิ์นะผมว่าเอาละ พวกนี้แม่งไม่รู้เรื่องนะครับนะมันพุ่งมาแล้วอ๋อหยุดไม่อยู่แม่งกูดูไม่ทันโอ้โหดูใครขวางมันยิงเลยนะครับนะโอ้กอซิลล่าบอกเอ้ยไม่ใช่กอริลลาบอกโอ้ไม่โอ้โห แม่งกูยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยมันไปเร็วมากเลย อ่ะเอาใหม่ตะกี้ขอดูภาพช้านะครับนะมันมาเร็วมาก ดู โอ้โหชนแรงชนแรงโอ้ ดู missile ดิดู missile ดิ คิงคองบอกว่าฉันจะหยุดแกเองข้าคือกอริลลาผู้สืบทอดพลังเทพเจ้าคอยดูมันเหยียบศพเพื่อนข้าสิพวกทอโอ้โหโดนเหยียบโดนยิง missile ไปแล้วนะครับตุ่ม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 เป็นไงโอ้ ไม่ข้าจะไม่ตายอย่างนี้เอาตายนะครับนะสุดท้ายนะครับโอ้ยพวกนี้ติดรางล้อนะครับเพราะว่าพวกกอเนี่ยมันตัวเล็กไงนะครับมันเลยติดอยู่ตรงนี้นะครับล้อไฟฟ้ารถไฟฟ้ามันเลยติดนะครับนะ รถไฟไฟฟ้า เอาละท่านผู้ชมเรามาลองอะไรแปลกๆดูนะครับนะไคจู5หัวนะครับนะที่เป็นไคจูกุหลาบนะครับมาดูนะครับนะจะสามารถหยุดรถไฟได้หรือเปล่านะครับนะไคจูตัวนี้พุ่งมาแล้วด้วยความเร็วสูงนะครับนะ เอาไม่หยุดชะลอว่ะเอาไม่หยุดชะลอเอาเลยไอ้นี่บอกแกจะหยุดทำเตียอะไรวะมาเลย โอ้ยชนท้องไปนะครับนะ ถึงกับ เอ็นเอียงเลยทีเดียวมันบางมากเลยนะรถไฟคันนี้นะครับมันมีหน้าที่แค่พุ่งชนอย่างเดียวนะครับนะเจอไบโอเลนเต็ดของผมนะครับยิงเข้าไปตุ้มตายเอาละครับต่อมาเจอกับกัปตันอเมริกาผู้ที่อึดยัง บอกไม่ถูกนะครับข้าคือกัปตันอเมริกาข้าคือหนุ่มในทัวร์ทีมเอาเวนเจอร์ตายแม่งเอ้ย <laughs> เละเป็นขี้เลยนะครับนะโดนชนไปแบบดูดิตัวแม่งยังติดอยู่ในล้ออยู่เลยนะครับนะ ผมว่างานนี้ไอ้รถไฟเสร็จผมแน่นะครับเพราะว่าผมเอา creeper มานะครับนะมึงเสร็จกูดิ creeper ขวางทางมันก็คือระเบิดดีๆนี่เองเฮ้ยแต่กูลืมไปว่ามันจะระเบิดเองกันเองนี่หว่านะครับนะไม่ได้ใช้เลยโอ้โหดูเฮ้ย จุดได้จริงๆด้วยนะครับ <laughs> แล้ว creeper มึงหยุดมันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยก็ยังเป็นตัวเดียวที่ยังรอดอยู่เว้ยฮ่าฮ่าฮ่า creeper ตัวเดียวนะครับที่รอดรถไฟแม่งพังเฉย เอาละต่อมาถึงเวลากอซิล่านะครับอ๋อข้าคือกอซิล่าร่างสองมาดูกันนะครับมันจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้หยุดรถไฟคันนี้ให้ได้นะกอซิล่ากอซิล่าบอกสบายข้าพ่นน้ำแสงใส่มันครั้งเดียวก็ตายแล้วเฮ้ยหันหลังทำไมวะไม่โอ้โห มันใช้หางมันหยุดว่ะนะครับแบบข้าบอกแล้วข้าชิวไม่ต้องมองก็รู้ว่าจะต้องชนะแล้วต่อมารองกอซิล่าร่างหนึ่งดูดินะครับพุ่งมาแล้วนะครับความเร็วสูง โอ้โหแม่งเอ้ยชนขากูล้มเลยโอ้โหไอ้รถไฟบ้าเอ้ยโอ้ย ฉันอยากออกจากที่นี่แม่งคับแคบจริงๆเอากูออกไปไอ้ข่อย เอาละต่อมาผมจะเอาพวกนี้นะครับนะตัวเล็กๆเนี่ยขวาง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 ไว้เยอะๆนะครับผมอยากรู้ว่าถ้ามันพุ่งเร็วๆมันจะหยุดอยู่หรือเปล่านะครับนะแบบดูสินะอ่ะลองดูดิป๊าบ โอ้โหโอ้โหมีเคลียร์พื้นที่ไปได้เฉยนะครับกูงงเลยโอเคแค่นี้มันยังน้อยเกินไปนะครับเราต้องเอาเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะเพื่อหยุดยั้งไอ้รถไฟนรกนี้นะครับนะคราวนี้หยุดได้แน่มาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงไปเฉยอะไรวะนะครับแม่งได้ไงวะเนี่ยมาท่านผู้ชมผมคิดออกแล้วลองเอารังแมงกุจิดูนะครับรังแมงกุจินี่คือมันไม่เคลื่อนที่นะครับนะ ลองดูแมงกุจิปีศาจหรือว่าแมลงวันปีศาจนะครับเอาแหละพวกเราปล่อยมันไป จัดการมันอ้าวไม่ปล่อยละเอายังไงนะครับตอนนี้รถไฟมันเอียงอยู่นะครับนะตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยมันยิงเคลียร์ทางนะครับนะเอาละเดี๋ยวรถไฟสักพักมันจะเคลื่อนที่นะครับภายในอีกสักแป๊บหนึ่งเอาละเคลื่อนที่แล้วนะครับนะตอนนี้มาแล้วปล่อยฝูงแมลงวันโอ้โหแมลงวันปีศาจกูเป็นไงตายหมดเลยนะครับโดนสอยร่วงไม่ละผมว่าผมเอานี้ออกดีกว่านะครับนะลองให้มันไปเองของมันดูดินะครับนี่ไปเองดูดิตูมชนไปแล้วนะครับมาดูซิจะหยุดหรือเปล่านะครับนะฝูงแมลงวันว่าเกาะมันเกาะมันเกาะมันดูดิมันโคตรบางเลยครับรถไฟคันนี้นะครับนะแต่มันจะพุ่งตรงไปให้ได้นะครับแต่พวกนี้ก็อ๋อมึงปั่นตัวกูแล้วโอ้โหตายเรียบร้อยนะครับรถไฟมันน่าจะแข็งแรงกว่านี้เนาะไอคนสร้างมันน่าจะสร้างให้แข็งแรงกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้ถ้าสร้างแข็งแรงกว่านี้ แล้วต่อมา อะไรเนี่ยรถกูเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยรถไฟกูเป็นอะไรรถไฟกูคว่ำยังไม่ได้เริ่มเรื่องเลยเอารถไฟกูคว่ำเฉยพวกนี้บอกโอ้สบายแล้วรถมันคว่ำแล้วเว้ยเฮ้ยปล้นสะดมมัน ตัดภาพไปอีกทีดูรถไฟกูอ่ะลองกดเล่นดูดิเฮ้ยเฮ้ยรถไฟบินได้รถไฟบินได้เอ้ากลายเป็นจรวด รถไฟเฮ้ย โอ้โหวิวดีว่ะกูถึงเขาต้องโดดตามไปดูเลยนะ โอ้วิวดีจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยทำอะไรของมันวะน่ะตกลงมันเป็นรถไฟฟ้าหรือมันเป็นจรวดกันแน่ เอาล่ะต่อมาผมคิดว่านะครับผมจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่บอกเลยว่าโหดชิบหายนะครับนะใครโดนมึงตายนะครับนะไส้แตกนะครับนะนี่สร้างไว้เลยนะครับมันคือน้ำเอาไว้ทิ่มหน้าไอคนที่ขวางนะครับนะใครขวางมึงโดนกูบอกเลย นี่มันคือรถไฟนรกนะครับมึงนี่สร้างสลับไว้เป็นแฉกๆนะครับนะนี่โอ้โหดูไปดูมาเหมือนไอ้ที่โกนผมเลยว่ะนะครับนะเอาละมาดูกัน พวกเราหยุดมันหยุดอะไรล่ะนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนชนเว้ยเฮ้ยนี่อย่าขวางทางโอ้โหน่ะเละเละเละดูไปดูมาเหมือนแบตเตอรี่ยังไงไม่รู้ว่ะนะครับนะ เอามึงทำรังเอ้ยมึงทำแมลงวันรังแมลงวันเคลื่อนที่ได้ด้วยเว้ยเฮ้ยนะครับแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับเพราะมันบางเกินเพราะฉะนั้นผมเลยคิดอะไรออกนะครับนะผมจะเอาไฟเผาแม่งเลย ผมต้องปกป้องตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหัวใจหลักของรถไฟนะครับเป็นเหมือนศูนย์พลังงานนะครับถ้าตรงนี้พังเกมก็จบนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครได้แตะมันเด็ดขาดนะลองดูสิเอามาอีกทีหนึ่งสิมาเลย มาแมลงวันมาแล้วจ้ามาแล้วไอ้กากเอ้ยของแกมันโอ้ย ไม่กากแล้วไม่กากแล้วโอ้โหมันมีไฟเผาพวกเราโอ้โหเรียบร้อยนะครับมีไฟเผาข้างๆด้วยนะครับนะไอ้พวกนี้บอกโอ้ประท้วงจะขึ้นรถไฟให้ได้นะครับนะส่วนด้านหน้าตรงนี้เป็นไงบ้างนะครับอุ้ย นะครับมาเหมือนพวกซอมบี้จะแบบขอขึ้นรถไฟด้วยเลยนะครับนะไอ้นี่บอกโอ้ฉันฉลาด ฉันขึ้นไปข้างๆรถไฟเว้ย ไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันตกรางมันเป็นเพราะว่าผมใส่อันนี้ไม่เสถียรนะครับมันเลยเอียงเอียงไปหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นคราวนี้ผมจะใส่ให้มันตรงกว่าเดิมนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่กูติดหมดอะดูสิมันจะเพิ่มความแรงเพราะโอ้โหไปเลยทีนี้พุ่งไปเลยอย่าไปหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งเป้าหมายไม่ไปพุ่งชนติดอยู่ดีว่ะนะครับติดไอ้พวกบ้านั้นอยู่ดีว่ะนะครับนะไอ้พวกคิงคองมันน่ารำคาญจริงเลยนะครับนะดูดิดูดิแต่ก็ยังไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แรงถีบแรงขึ้นนะครับนะโอ้ยเอาดิหยุดได้ปะล่ะโอ้โหเรียบร้อยตายอยู่ดีนะครับดูดิดูดิ มันมุดไปโดนได้ไงวะนะครับ ผมรู้แล้วท่านผู้ชมผมจะไม่ติดไฟแค่ไอ้ตรง พลังงานไฟนะครับของรถไฟนะครับผมจะติดตรงนี้เลยนะครับนะเพราะว่ามันจะมีพวกคิงคองมันมุดอยู่ใต้ร่างพื้นใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะคอยตีนะครับนะ ตีแกนพลังไฟเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟติดไปทุกที่นะครับนี่ถึงแม้มันจะมุดมันก็จะโดนไฟผมไปด้วยนะครับนี่มุดไม่ได้หรอกมึงคราวนี้นะครับมึงมุดไม่ได้แล้วมึงโดนไฟเผาด้วยนี่โอ้โหบอกเลยมันคือรถไฟไฟเยอร์นะครับนะนี่รถไฟความเร็วสูงเอาละเผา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 โอ้แกจะมุดไปใต้ไหนแกตายหมดนะครับนะนี่ไม่มีทางรอดโอ้พวกเราไม่เกียบแล้ว นะครับนะที่เหลือก็เป็นแต่พุ่งนะครับนะดูดินะครับตอนนี้ติดแค่รังของแมลงวันปีศาจนะครับ และรู้สึกว่าตอนนี้ รถไฟฟ้านรกของเรานะครับรู้สึกว่าจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนวะนะฮะ แล้วต่อมาผมลองเอารังแมลงวันออกดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่คือเกิดจากการ ใส่ของมากเกินไปนะครับนะนี่คือการใส่ของมากเกินไปจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ เนี่ย รถไฟแม่งตกรางเลยดูดิ เอาละตอนนี้มาแล้วนะครับนะโอ้ยเอารังออกนะครับตอนรู้สึกว่าจะไปได้ด้วยนะน่าจะไปได้นะดูดิโอ้พวกเรารอดแล้วโอ้รถไฟโอ้ยติดอยู่ดีว่ะทำไมมันติดจังเลยวะ เอาละครับต่อมาลองเจอกับไซตามะไซตามะบอกเฮ้อสบายชนฉันเลยฉันชิลมากเดี๋ยวฉันก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตามที่ฉันชอบแล้วโอ้ยชนไปแล้วนะครับไซตามะบอกโอ้ฉันจะหยุด โอ้โหรถไฟลำนี้แต่รู้สึกว่าหยุดไม่อยู่นะครับนะปิวตกไปเลยชนทีปิวตายเลยนะครับ ไหนลองแซนดูนะครับนะแซนบอกเฮ้อสบายอยู่แล้วเฮ้อพุ่งมาเลยรถไฟบ้าอะไรก็ช่างเถอะแซนอยู่กับที่ดิมันพุ่งมาอยู่เฮ้ยแซน มันชนไม่โดนมึงนะแซนบอกฉันจะใช้เลเซอร์จัดการมันนี่ไปไงโอ้โหแล้วแซนกูก็ปิวไปด้วย แม่งเอ้ย เอาละงั้นตัวสุดท้ายของเรานะครับนะถ้ารถไฟมันคือความเร็วอย่างแท้จริงข้าก็คือความเร็วเหมือนกันดูดิดูหลังมันดิติดเทอร์โบเต็มเลยนะครับนะ เอาล่ะนะครับนะข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้ถ้าข้าพร้อมข้าจะพุ่งไปหาเอาล่ะนะครับนะตอนนี้มันยังไม่เห็นนะครับไอโซนิกหันหลังอยู่นะครับนะ เสียงอะไรวะมันรู้สึกแปลกๆฮะเอาละครับตอนนี้รถไฟก็ได้พุ่งมาแล้วนะครับโซนิกบอกโอ้ฉันเห็นแล้วฟิวไปแล้วนะครับโอ้โห ติดนะครับโซนิกติดกับดักรถไฟนะครับนะตอนนี้เอายังไงโซนิกติดแล้วนะครับนะโอ้โหอยู่ปลายทางแต่โซนิกก็ยังสู้ได้นะครับแต่ก็ตายอยู่ดีครับ เรียบร้อยนะครับรถไฟนรกผู้ไม่เคยปราณีใคร จบไปจริงๆกับพวกฝูงมดละกันนะครับนะพวกมดพวกนี้นะครับนะพวกเราบอกพวกเราจะ นะครับนะกัดฝูงวงจรไฟมันเลยนะครับนะสู่วงจรไฟเอานะตอนนี้เรามาแล้วนะครับโอ้โหชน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 หยุดข้าไม่ได้หรอกรถไฟนรกบอกนะครับนะ โอ้โหมดปิวหมดเลยนะครับนะเอามันไม่อยู่นะฮะบอกเลยนะครับมดแม่งตัวไหม้หมดดูดิควันตามตัวมันเลยนะครับนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็การเล่นรถไฟฟ้ามาหานะเธอทุยไม่ใช่นะครับรถไฟฟ้านรกนะครับก็จบไปเท่านี้แหละนะครับนะคนสร้างหมดมันก็สร้างสรรค์นะครับนะ คิดมาได้นะครับทำรถไฟออกมานะครับนะก็ต้องชื่นชมเขาเลยนะครับนะแต่สำหรับวันนี้ก็โอเคไปละนะครับนะคอยดู EP หน้าแล้วกันนะครับว่า ARBS จะเป็นตัวอะไรออกมานะครับนะก็โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย